สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่ Channel คลิปนี้จะนำไม้มงคลโป๊ยเซียนแคระ มาฝากทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นคิดฮอดอีแม่ Channel จะขอกล่าวถึงคุณสมบัติและก็ลักษณะเด่นของโป๊ยเซียนนะครับ ว่า โป๊ยเซียนนี้จะเป็นไม้ที่มีอายุหลายปี มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามงกุฎหนามนะครับ เพราะว่าลักษณะของเขาลำต้นเนี่ยจะมีหนามอยู่รอบ แล้วก็มีช่อดอกอยู่บนยอดหรือว่าปลายกิ่งเสมือนเป็นมงกุฎนะครับ ลำต้นเขาก็จะเป็นสีเทาหรือว่าสีเขียวเข้มจัด ภายในก็จะมียางสีขาว สูงได้ถึง สอง เมตรนะครับ ซึ่งมีใบเดี่ยวรูปขอบขนานถึงรูปไข่นะครับ เห็นไหมครับ เราจะสังเกตใบของเขา ปลายใบจะแหลมขอบใบเรียบ ดอกออกเป็นช่อนะครับ ตามยอดหรือว่าปลายกิ่ง ซึ่งจะมีหลายสีเช่น สีเหลืองชมพู สีขาว สีแดง สีส้ม สีแสดนะครับ แต่ว่าที่ผมพาทุกท่านมาชมนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ช่อของเขาซึ่งเป็นกลีบดอกเล็กๆ เพราะฉะนั้นลักษณะที่เราเห็นที่ผมพาทุกท่านมาชมก็จะเป็นต้นของโป๊ยเซียนแคระนะครับ เนี่ยครับ ช่อดอกของเขาจะเล็กมาก คำว่าแคระนะครับ ก็หมายถึงว่าโป๊ยเซียนในลักษณะนี้ก็จะเหมือนลักษณะทั่วๆไปของโป๊ยเซียนที่เราเห็นกันนะครับ แต่ว่าลักษณะเขาจะย่อส่วนลงมา ดอกเขาจะเล็กมากนะครับ ดูนะฮะ ใบก็จะเล็ก ลำต้นช่อดอกเขาก็จะเล็กนะครับ แล้วก็เหมาะมากนะครับสำหรับการปลูกในที่แคบๆ แล้วก็กระถางแคบๆนะครับ ในพื้นที่น้อย เช่นคอนโดมิเนียมนะครับ หรืออาจจะเป็นบ้านหลังเล็กๆ ที่เราอยู่แล้วก็มีพื้นที่น้อย หรือว่าในส่วนของเอ่อในออฟฟิศทำงาน ในจุดที่เราทำงานเราต้องการที่จะทำให้บรรยากาศของที่ทำงานเรามีสีสันนะครับ ในเรื่องของดอกแล้วก็ใบที่ทำให้เราสดชื่นได้ในออฟฟิศเราก็สามารถนำต้นโป๊ยเซียนแคระนี้เข้าไปปลูกได้ด้วยนะครับ ไม้มงคลโป๊ยเซียนแคระที่พาทุกท่านมาชมตรงจุดนี้นะครับ ผมจะสังเกตเห็นไหมครับว่า เอ่อมันเป็นต้นเล็กๆนะครับ กระถางแล้วก็ลำต้นจะไม่ใหญ่มาก ดูมือผมนะครับ เปรียบเทียบให้ดูว่าความกว้างเห็นไหมครับ ไม่เกินคืบความสูงก็ไม่เกินคืบนะครับ กระถางก็ไม่เกินคืบ ซึ่งเหมาะมากนะครับสำหรับการปลูกในพื้นที่จำกัด แล้วก็สำหรับผู้ที่ชื่นชอบโป๊ยเซียน แต่ว่ามีพื้นที่น้อยก็สามารถนำมาปลูกได้นะครับ คิดฮอดอีแม่ Channel นะครับ จะขอเสริมเรื่องความเชื่อและก็ความหมายที่เป็นมงคลของโป๊ยเซียนนะครับ ซึ่งโป๊ยเซียนจะเป็นต้นไม้มงคลที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศจีน คำว่าโป๊ยเซียนในภาษาจีนมีความหมายถึงเทพเจ้า หรือผู้วิเศษ แปด องค์ที่คอยคุ้มครองโลกมนุษย์นะครับ ซึ่งเทพเจ้าทั้ง แปด องค์นี้ก็จะอยู่ด้วยกันเสมอ จะขาดองค์ใดองค์หนึ่งไปไม่ได้ เพราะว่าเป็นเทพที่มีหน้าที่คุ้มครอง แล้วก็ช่วยเหลือมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากโป๊ยเซียนเข้ามาในเมืองไทยโดยชาวจีนนะครับ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ แล้วก็กลายเป็นไม้ที่นิยมปลูกในบ้าน เพราะว่าเชื่อว่าจะช่วยคุ้มครองคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้ปลูกแล้วเจริญงอกงาม ให้ดอก แปดถึงสามสิบสอง ดอก ก็จะบ่งบอกได้ว่าผู้ปลูกมีบุญบารมีและก็วาสนาเจริญรุ่งเรืองนะครับ แต่ถ้าปลูกแล้วต้นโป๊ยเซียนเหี่ยวเฉาไม่ออกดอก หรือว่าออกดอกน้อย แสดงว่าผู้ปลูกก็จะตกต่ำชีวิตอับเฉา ปัจจุบันการปลูกโป๊ยเซียนนะครับ ได้ขยายแพร่หลายไปทั่วโลก แล้วก็นอกจากเป็นไม้ที่ปลูกเพื่อความสวยงามแล้ว บางท่านก็ยังถือว่าเป็นไม้เสี่ยงทาย ถ้าใครปลูกโป๊ยเซียนให้ออกดอกได้ แปด ดอกขึ้นไป ถือว่ามีเทพเจ้าครบ แปด องค์ แล้วก็จะทำให้ผู้นั้นมีโชคลาภด้วยนะครับ วิธีการปลูกแล้วก็ดูแลรักษาต้นโป๊ยเซียนแคระนะครับ ควรปลูกต้นโป๊ยเซียนนี้ในดินผสมพิเศษ หรือว่าดินร่วนซุยที่ระบายน้ำได้ดีนะครับ ต้องการแสงแดดครึ่งวันจนถึงตลอดทั้งวัน เขาจะไม่ชอบดินแฉะ ทนต่อความแห้งแล้ง แล้วก็ศัตรูพืชได้ดี สามารถปลูกได้ในกระถางสูงหรือว่าในแปลงปลูกได้นะครับ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดปักชำแล้วก็เสียบยอดได้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปโป๊ยเซียนแคระนี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์และก็ความรู้ให้กับผู้ที่รับชมในคลิปนี้ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคิดฮอดอีแม่ Channel ด้วยนะครับ ผมเองก็จะนำสาระดีๆแบบนี้มาฝากทุกท่านในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ